มีอาการปวดข้อเท้าอยู่ใช่ไหม ลองมาดู สาม ท่านี้ลดอาการปวดได้ใน หนึ่ง นาที ท่าที่ หนึ่ง ให้เรายืดบริเวณน่องบริเวณเอ็นร้อยหวายกับกำแพงโดยทำแบบนี้ครับ ยืนหน้ากำแพงนะครับ ขาเหยียดตรงแบบนี้ ข้างที่มีอาการปวดอยู่ทางด้านหลัง ข้างที่ไม่มีอาการปวดไปข้างหน้า ยืดค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สามถึงห้า เซตครับ ท่าที่สอง ดัดที่บริเวณข้อเท้าครับ ให้เราใช้ผ้านะครับ มาคล้องที่บริเวณฝ่าเท้าประมาณนี้นะครับ แล้วดึงเข้าหาตัว ยืดค้างไว้นับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำ สามถึงห้า รอบครับ ท่าที่สามครับ ให้เราออกกำลังกายบริหารข้อเท้าเพิ่มความแข็งแรงโดยใช้หนังยางนะ เอาขานะครับ สอดเข้าไปในหนังยางในลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วดึงหนังยางมาด้านตรงข้าม หักข้อเท้าเข้า ทำแบบนี้ สิบ ครั้งเป็น หนึ่ง เซตนะครับ ทำ สามถึงห้า เซตครับ ท่าที่สองครับ เอามือเข้ามาข้างด้านในครับ แล้วบิดข้อเท้าออกทางด้านนอกแบบนี้ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงที่บริเวณข้อเท้าครับ ท่าที่สามครับ ถีบปลายเท้าลงในลักษณะนี้ครับ ทำแบบนี้ สิบ ครั้งเป็น หนึ่ง เซต ทำ สามถึงห้า เซตครับ ลองทำแล้วข้อเท้าเราเป็นอย่างไร คอมเมนต์บอกเลยนะครับ แล้วกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปวิธีการรักษาข้อเท้าแบบละเอียด